สโมสรการท่าเรือก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยใช้ชื่อสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย โดยเริ่มต้นจากพนักงานการท่าเรือคือ อัมพล สิงห์สุขมณี กับสง่าบังเกิดลาภ ซึ่งในช่วงแรกได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในระดับเยาวชน และในรายการถ้วยเล็กๆ ก่อนในเวลาต่อมาพลตรีประจวบ สุนทรางกูล ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยในขณะนั้น ได้ให้ความสำคัญและเข้าร่วมดูแลสโมสร โดยมีโค้ชยุคแรกก็คือทวิตนรเดชานนท์และไพศิษฐ์โคชเสนี โดยเริ่มต้นในการส่งเข้าร่วมการแข่งขันถ้วยพระราชทานงอ ซึ่งสามารถชนะเลิศ สาม สมัยติดต่อกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ต่อจากนั้นได้เข้าร่วมการแข่งขันถ้วยพระราชทานกอและได้ตำแหน่งชนะเลิศตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าร่วมการแข่งขัน ในช่วงยุคปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของสโมสร โดยมี คุณลาโพอิสลังกูลณอยุธยาซึ่งเป็นผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยในช่วงนั้น เป็นผู้ให้การสนับสนุนทีมอย่างเต็มกำลัง จนสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศถ้วยพระราชทานกอได้ สาม สมัย และชนะเลิศรายการฟุตบอลถ้วยควีนส์คัพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในยุคระบบฟุตบอลลีกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกฤดูกาล สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นหนึ่งใน สิบแปด สโมสรที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน และทำผลงานจบอันดับ สิบเอ็ด จากทั้งหมด สิบแปด สโมสร ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากที่มีการปรับโครงสร้างของลีกให้เป็นลีกอาชีพ สโมสรต้องทำการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล โดยมีการจดทะเบียนในนามของ บริษัทจำกัดสโมสรฟุตบอลการท่าเรือแห่งประเทศไทย โดยมีคุณพิชิตมั่นคงเป็นประธานสโมสร และในปีนั้นสามารถที่จะชนะเลิศการแข่งขัน Thailand เอฟ เอ Cup โดยเอาชนะจุดโทษสโมสร บี ซี เทโรศาสนะ ห้าประตูต่อสี่ ซึ่งเป็นการได้ตำแหน่ง ชนะเลิศรายการแรกในรอบ สิบหก ปี ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร ทำให้มีการเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นสโมสรฟุตบอลสิงห์ท่าเรือ พร้อมกับเปลี่ยนทีมผู้ฝึกสอนและผู้บริหารทั้งหมด โดยได้พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างเป็นประธานกิตติมศักดิ์ และคุณทรงวิทย์วงศ์วานิชเป็นประธานสโมสร ซึ่งสโมสรทำการแข่งขันในรายการดิวิชั่นหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยจบตำแหน่งรองชนะเลิศและได้สิทธิ์ขึ้นไปแข่งไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางคณะกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีมตินำสิทธิการบริหารคืน หลังจากที่ผู้บริหารชุดเดิมได้คืนสิทธิ์ให้ และจัดตั้งบริษัทการท่าเรือ เอฟ ซี เข้ามาบริหารแทน เพื่อทำการแข่งขันไทยลีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพลเรือเอกอภิชาติเพ็งศรีทองเป็นประธานสโมสร และมีสมชายช่วยบุญชุ่มเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งต่อมาในช่วงก่อนเปิดเลกสอง นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้ร่วมทำสัญญาและเข้ามาบริหารสโมสรจึงมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสโมสรการท่าเรือเมืองไทยประกันภัยรวมไปถึงเปลี่ยนตราสัญลักษณ์และได้ฉายาใหม่เป็นอาชาท่าเรือในช่วงฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สโมสรลงไปทำการแข่งขันในดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นสู่ไทยลีกได้อีกครั้งโดยจบอันดับที่สามและมีการเปลี่ยนแปลงตราสโมสร กลับไปใช้ฉายาสิงห์เจ้าท่าอีกครั้งหนึ่ง